สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้ พามาเที่ยวโกดังนะจ๊ะ
ต้องแล้วมาได้ยังไงเนี่ย
มาได้ยังไงวันนี้เรามีสาวมาร่วม
ถูกหลอกมา
มีสาวมาร่วม
มาร่วม คหกรรมด้วยนะคะคุณลูกค้า
แม่วันนี้นะมันจะเซอร์ไพรส์กว่ารอบเดิมด้วย
นี่แม่ชอบมาก
เพราะมีปกเชิ้ต ยายบีเขาบอกว่าวันนี้ปกเชิ้ตสวยมาก
ใช่
อันนี้หนูชอบไหม
ปกเชิ้ตสวยมากนะ
ได้จัดให้อ่ะโชว์ก่อน
เขาบอกว่าเขาไม่ชอบแต่
ตอนนี้นะเดินบังกล้องกันเอง
ยายบีนะมันบังกล้องฉันเนี่ย
นี่
เดี๋ยวฉันส่งให้นะ
นี่เลย เลิศๆเลยอ่ะ
นี่
สวยๆมากเลยค่ะ
เสียงมันจะได้อยู่เนาะ
ได้เข้า
โอเค
คุณลูกค้าค่ะวันนี้พี่บีพามา
ได้คุณลูกค้าขาดด้วยนะ ช้อปปิ้
ช้อปปิ้งนะคะเป็นงานช่องของเนสกาแฟนะ
งงาน ถูกต้อง
ตอนนี้นะคะคุณลูกค้าพี่บีถือโอกาสฝากช่องเลยนะคะคุณลูกค้าขา
ถือโอกาสฝากช่องวะ
ฝากให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราไม่สนับสนุ
จะช่วยทำงานด้วย
นเต็มที่นะคะคุณลูกค้าอันนี้ก็เป็นช่องเนสกาแฟ
ประตูน้ำ
ใช่ไหมเนสกาแฟประตูน้ำค่ะเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ในคลิปให้นะคะคุณลูกค้าสามารถไปกดได้เลยค่ะนะคะว่าไปดูที่ช่องไหนส่วนวันเวลาในการที่
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ไลฟ์เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันเอาว่าเขาจะนะคะเริ่มตอนไหนค่ะแต่ว่าวันนี้บอกเลยว่างานสวยมากคุณลูกค้า
มันลุ้นกัน สวยนะเนี่ยเดี๋ยวจะเอางานนี้ไปให้ด้วยเนาะ
งานเก๋มาก เนี่ยพี่ปีเห็นแล้วบอกว่าใช่เลย
แม่บอกว่าลูกค้าน่าจะชอบแบบปกเชิ้ตด้วย
ใช่ ปกเชิ้ตด้วย
แบบใส่ทำงานใส่เที่ยวเนาะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราก็
มันแบบลายผ้ามันเยอะ
จัดไปเลยแล้วกันเนาะ
นี่เดี๋ยวพามาดูนี้พามาดูนี้
อ้าวมา
มาเดินตามมา
อ้าว
เราจูงมือกัน
จูงมือ
จูงมือกันจูงมือกัน
แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามุมไหนเพราะว่าดูดิ
ไม่รู้
<laughs> เยอะมาก
เยอะมาก
เขาไม่รู้ด้วยนะ
ไม่รู้
มุมไหน
ว่าต้องดูตรงไหนดูอะไร
ของเราอ่ะมันจะเป็น
เนี่ยเป็นสไตล์แบบไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ <laughs> มันจะมีเป็นผ้าคอตตอนแล้วก็มันจะมีเป็นโพลีบ้านเราที่เราชอบก็คือโพลี
อ่า พอลีอ่าฮะ
เตอร์ก็คือจะเป็น พวกอย่างนี้ oversize
อ๋อ
เราจะเป็นงาน oversize มงกุฎที่เราเอาแล้วก็จะมีความแบบความสนุกของแบบว่างานตัวนี้นะก็คือแบบ
อ๋อ
ไปลุ้นน่ะ
ไปลุ้นว่าเราได้แบบไหน
feel แบบเป็นลุ้นน่ะ ใช
เราได้งานอะไร
่ เนี่ย
อ๋อหนูเลือกงานของมงกุฎเหรอ
ใช่น้องเลือกงานอันนี้
อ๋อเป็น oversize เป็นแบรนด์
เป็นแบบ เป็นแบรนด์ US ทั้งหมดแล้วก็งานมันจะเน็ตว่างานป้ายเนี้ยคือมันใหม่แล้วมันเป็น
USA อ๋อ
feel แบบป้ายห้อยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม โอเค
ชอบอันนี้แล้วผ้าด้วยความผ้ามันนิ่มไงก็เลยอันนี้แหละตอบโจทย์ของเราสุด
อ่ะโอเค
มา ทีนี้เราจิ้มเนาะเดี๋ยวเราพี่เขามาว่าเรามัด
โอเค
เนี่ยชอบอันเดิมมากกว่า
เอาเราเดินกระสอบนะ
อ๋อเดิมอีกกระสอบนึงมาทุกคนเดี๋ยวมาจิ้มลุ้นๆโอ้ฝั่งนี้
ทำ
มาจิ้มลุ้นๆฮะ
หลงซอยตลอดอ่ะ หลงซอยตลอดอะเราอ่ะ
มันใหญ่ เดี๋ยวไปทำการสุ่มจิ้มให้ดู เอาอันนี้ อันไหนดี
ขอเสียงดังอีกหน่อยจ้า
อันไหนดีจ๊ะอันไหนดีจ๊ะ
แพนให้ดูก่อน
อันให้ดูของเราก็คือวงนี้
มีหลายกระสอบแต่เรากระสอบเดียวพอ
ใช่เราเอาไปแล้วสอง
เพิ่มอีกหนึ่ง
เพิ่มอีกหนึ่ง เดี๋ยวสร้างงานให้พี่เขาหรือเปล่าเอาอันล่างๆ
อ่ะ <laughs> ตามนี้ใส่
ใช่ตามที่ใส่สร้างงาน พี่หนูขอเอาอันนี้ลงมาดู กิ้งลงมาเลย
อ่ะขอดูอะไรนะเริ่มแล้วเริ่มมีเหงื่อออกมาแล้ว
มันเหงื่อ มันร้อน
เริ่มมีน้ำมันออกมาแล้วน้ำมันหมู
มีแรงมาก อันนี้ขาวดำเยอะไม่เอา นี่ตักไปขาวดำ
พี่คอยดูนะมันจะเอาอันล่าง
อันนู้นนะนี่หยิบเอาอันบนเลยนะเอาให้เขาเอาอันบนกิ้งลงมา หรือเปล่า
เดี๋ยวหันข้างมาครับ
เออพี่ไม่ต้องลง พี่จิ้มมันเลย อันนี้
อ่ะจิ้มเมื่อกี้จิ้มอันนี้จิ้มอันนี้ ดูกัน
มันจะไม่เห็นของข้างในหรอกทุกคนทุกคนจะเห็นพร้อมเนจะเห็นพร้อมลูกค้าก็คือตอนขายทีเดียว
อืม พร้อมกัน
ไม่น่าปล่อยผมเลย
เริ่มกำลังจะพูดเลยเริ่มคิดผิดแล้วที่ปล่อยผม
วันนี้กลับมาแบบสวยๆไม่น่าปล่อยผมเลย เดี๋ยวบอกเขาก่อน สีเยอะไหมเออถ้าสีเยอะเอาเลยค่ะ45 กิโลอ่ะทุกคน <laughs> แล้วถ้าเนจิ้มมาล่างเขาแช่งแน่
เราได้อันนี้ครับได้อันนี้ไปครับ
แค่นี้ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดู ไปเปิดไปลุ้นพร้อมกันนะทุกคน <laughs> มา
น้ำมันออก
น้ำมันออก ดูแมวนั่งเฝ้าแม่ มาเปิดกัน
นั่งรอแล้วนะจ๊ะ
แมวมานั่งเฝ้าแม่
แมวฉันน่ะ
แมวแม่เหรอ
ตามันสีฟ้า
แม่เลี้ยงไว้ละ
ตาสีน้ำข้าว
แม่เลี้ยงไว้ละ แม่บอกว่าแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
เลี้ยงตัวเองก่อนดีกว่าไหมอ่ะ
น้ำมันเริ่มออกกันทุกคนแล้วลูกค้า
น้ำ มันมาแล้วค่ะ
น้ำมันพายมีใครสนใจน้ำมันไหม
อุ้ยนี่
เดี๋ยวใส่ขวดไปให้
อยากโปรโมท
อ๋ออันนี้เป็นการออกมา
ว่า
ตอนนี้เขากำลังต่อรองราคากันอยู่
จริงๆอ่ะผ้านี้จะไม่ เพราะว่าเราเอาชุดนั้นอยู่แล้วชุดนั้นเราเอาทั้งหมด3กระสอบเนาะเราเอา3 กระสอบแล้วก็
ถ้าได้ราคาดีไปลูกค้าก็จะได้ราคาดีตาม รับโทรศัพท์ให้หน่อยนะครับโอเค
เดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยว
ได้ไหม
จะ
หนูจะดูตัวเดทเพิ่ม
เหมือนโทรศัพท์สั่น
ชุดเนี้ย
ที่พี่เขาใส่
ชุดเดรสที่ใส่อยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวจะดูตัวนี้เพิ่ม
มีปะ
ให้เท่าไหร่ ตอนนี้กำลังต่อรองอยู่ว่า
ต่อรองอยู่
เราจะได้ราคาไป
เหงื่อแตก
นะได้เท่าไหร่แต่ว่าบอกเลยว่างานพวกนี้เป็นงาน make in นะคุณลูกค้าแล้วก็ผ้าสวยงานเก๋ดีค่ะนะคะคุณลูกค้าแต่ว่าราคาที่เราเนี่ยเราจะได้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ผ้าสวย
กำลังต่อรองอยู่
เออทำไม
กำลังต่อรองอยู่
ตอนนี้เนทกำลังโดนยึดช่องนะ เขา present เป็นช่องเขาเองแล้วตอนเนี้ย
<laughs> อุ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวให้ไปลงช่องแม่ก่อนแม่ก็ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ได้เยอะ
เจ้าของช่องยังไม่ได้พูดเลย นี่ลูกค้านี่เดินแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลยดูนี่
ร้อนแล้ว เหงื่อแตกแล้วเลย
ไปแล้วอ่ะเนี่ยทุ่มเทแค่ไหนอ่ะคุณลูกค้าดูสิเนี่ย
นี่คือไม่ได้ขายช่องแม่บีด้วยนะ นี่เจ้าของช่อง
ทุ่มเทขนาดไหนเนี่ย
อยู่ที่จาร้อนมากนะคะ
อยู่นี่ เจ้าของช่องอยู่นี่
ฝากด้วยฝากด้วย
แต่เจ้าของยังไม่ได้พูดเลย
ฝากต่อเลย ฝากต่อกัน
เจ้าของเป็นตัวประกอบไปกะ เจ้าของตอนนี้คือตัวประกอบ อ่ะแล้วเราจะยังไงแกะเลยป่ะ
เดี๋ยวรอนี่ก่อนไงจะได้แกะทีเดียว
เดี๋ยวพักก่อน อ๋อ โกดังนี้นะคะคุณลูกค้ามันจะเป็นงานเสื้อผ้านะคะสไตล์ของผู้หญิง หรือบางท่านจะเป็นผู้ชายก็ได้แต่ว่าจะคนละแนวกับของพี่เจเพราะพี่เจจะเป็นแนววินเทจเป็นอะไรนะคะแต่ที่นี่เท่าที่พี่ปีมองแล้วอ่ะไม่ใช่นะคะอย่างอันเนี้ยนะคะคุณลูกค้ามันเป็นงานป้ายแบบนี้ซึ่งในนี้เท่าที่มองดูอ่ะคุณลูกค้าขาจะเป็นงานโพลีเป็นงาน cotton นะคะเป็นงานทั้ง oversize เป็นทั้งผ้าลินินเป็นทั้งผ้า เลยอนนะคะเนี่ยอย่างที่มองอยู่นะคะเหมือนเป็นสไตล์ประมาณผ้ายืด
ก็คือจะได้อะไรต้องไปลุ้นกันเอา
ต้องไปลุ้นไปเอานะคะ
เราจะไม่รู้ว่าข้างในมีงานอะไรบ้าง
ถูกต้องเราไม่รู้เลยว่า
ถ้าเกิดไปเจอของอะไรนะมีตำหนิเก็บออกหมด
ของดี ของดีก็คือดีของมีตำหนิก็คือต้องทิ้งเลยนะคะเพราะว่า ช่องอีกช่องหนึ่งเขาทำประมาณแบบนั้นนะคะนี่เลยส่วนอันนี้นะอันนี้จะเป็นงานสไตล์ประมาณผ้ายืด เนาะนี่ตัวนี้จะเป็นงานสไตล์ผ้ายืดแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง เขาจะมีเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อซึ่งคุณภาพงานถามว่าเราจะรู้เรื่องไหมบอกเลยว่าเราไม่รู้เรื่องเราต้องยกแล้วก็ไป ลุ้นว่า รอบนี้เราจะกำไรรอบนี้เราจะขาดทุนงานพวกนี้จะเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าสำหรับนะงานตัวนี้
ไปแม่พาเดินหน่อย เดินหน่อย
นี่อันนี้เป็นโกดังที่บีถือว่าโกดังนี้เป็นโกดังใหญ่พอสมควรเลยนะ ของเจไม่มีเลยเหรอลูก
ไม่มี
นี่อันนี้เป็นป้ายกระทิง เนาะ นี่เป็นป้ายแบบนี้ซึ่งงาน เราไม่รู้มีงานอะไรบ้างเราต้องเรียกว่าเราต้องลองผิดลองถูกลองดูว่าเราจะได้ตัวไหนได้ยังไงได้แบบไหนนี่อันนี้ก็จะเป็นงานยีน เป็นผ้ายีนนะคะเป็นพวกประมาณพวกกางเกงยีนมือสองที่เขาขายกันน่ะคุณลูกค้านี่ก็จะเป็นงานยีนประมาณแบบนี้เลยตอนนี้พี่บีนะคะเริ่มปรับเปลี่ยนนะคะในการทำงานในการขายของทั้งใหม่ก็มีนะคะคุณลูกค้าก็จะเจอพี่บีได้ในช่องนะคะแม่บี Enjoy Shop ค่ะส่วนถ้าเป็นงานมือสองนะคะคุณลูกค้า
ถ้างานมือสองก็ได้ไปก็คัด
ก็จะเป็นเราต้องไปคัด
แยกส่งซัก
ถูกต้อง
แยกตำหนิแยกอะไรให้เรียบร้อยก่อนก็คือลูกค้าไปใส่ได้เลยไม่ต้องซักแล้ว
ใช่ ถูกต้องก็จะไปเจอกันได้ในช่องเนสกาแฟประตูน้ำนะคะต้องใส่คำว่าประตูน้ำด้วยนะคะเวลาที่คุณ
ทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่กาแฟ
search หาช่องนะคุณลูกค้าถ้าคุณใส่คำว่าเนสกาแฟอย่างเดียวคุณจะไม่เจอช่องแต่เดี๋ยวเรานะคะจะฝากลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถกดลิงก์เข้าไปหาได้เลยค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานประมาณแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นงานเหมือนเป็นงานผ้าคัตตอนเป็นงานผ้ามุ้ง นะคะคุณลูกค้าเป็นงานหลากหลายแบบมากๆนี่ตอนนี้พี่ปีกำลังนะคะพาคุณลูกค้า
ก็เชิ้ตอีกหนึ่ง เชิ้ตคือตัวนั้นเลยที่เขาโชว์ ตัวนั้น
เรียกแม่ก่อน อ๋อโอเคว่า
ไหนเรียกมาดู
เชิญแต่เลยพี่ อันนี้จะเป็นชุดนอน
ชุดนอนน่ารัก ถ่ายอยู่เหรอชุดนอนน่ารัก
ชุดนอนน่ารัก เซ็กซี่มากแต่ว่า
งานของเราจะได้แบบนี้ไหมไม่รู้รอดู
ไม่รู้มันต้องไปลุ้น
ไปรอลุ้นกันเอา
ต้องไปลุ้นเลยว่า
เดี๋ยวจะถ่ายตอนแกะกระสอบให้ดูอีกรอบหนึ่ง
นี่ไงเดี๋ยวจะถ่ายตอนแกะแหละไปชมเลย
อ๋อเดี๋ยวเราจะแกะกระสอบดูเลย
ใช่เนจะมาแกะ ใช่
อ๋อ
ลุ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไป เนี่ยมันอัดมาเนาะมันก็เลยแบบ
ลุ้นเหมือนลุ้นหวยเลยอ่ะ
เหมือนลุ้นหวยเลยอะ ทุกคนดูไปพร้อมๆกันค่ะ
เรามาเซอร์ไพรส์กันนะคะว่าเราจะได้งานดีงานไม่ดีเขาบอกว่าอันนี้คือการลุ้นนะคะว่าเราจะได้งาน
ว้าว อุ้ย อันนี้เข้าตาฉันมาก
ดีแค่ไหน
อันนี้เข้าตามากจ้า
นี่ของเธออันนั้นของฉันอันนี้
เดี๋ยวหนูเปิดของหนูนะเดี๋ยวนะทุกคนมันได้เป็นแบบว่า
สองชิ้นอีกต่างหาก
สองที่นี่ต่างหาก ป้ายห้อย เปิด <laughs> มาตัวแรกเนาะแม่ประเดิมตัวแรกเลยอะไปห้อยทุกคน
นี่อันนี้ก็ป้ายห้อยจ้ะ
น่ารักมากไหนของยายบีเป็นไง
นี่ก็ป้ายห้อยนี่ลวดลายคลิปเก๋มากโอ้ยงานดีอยู่งานป้ายนะจ๊ะป้ายยังอยู่เลยนะจ๊ะ
เป็นแบบไปห้อยเนาะ ดูดิ ทุกคน แล้วถ้าทุกคนได้ไปแล้วไอ้ตัวนี้มันอาจจะหายไปคือไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเวลาซัก
ซักก่อนจ้า
เพราะว่าน้องเนจะเอาไปซักคลีนก่อนแล้วก็ลูกค้าได้ไปปุ๊บพร้อมใส่เลยนะคะทุกคนจ๋า
นี่
นี่สวยอีกแล้วยายบีดู
นี่
เป็นไง
เลิศค่ะ
มาเปิดให้ลูกค้าดู
นี่อันนี้ก็จะเป็นงานประมาณแบบนี้นะเป็นงานเชิ้ต
เป็นไงเอ้ยอันนี้เชิ้ต ผ้านิ่มเนาะ
นี่
อกสัก4 4 4 6ไหมตัวแม่
มันถ้าพูดถึงอะหนู
อก ของแม่น่าจะ46 48ได้มั้งใหญ่ใหญ่
ได้
เดาๆจาก
อยู่
แสดงว่าไ
ประมาณ
เนาะ
อปกเชิ้ตเนี่ยมันก็จะมีอยู่ปนอยู่ในนี้อยู่แล้วอ๋อ
มันมีอยู่อย่างนี้แล้วเขาก็ดึงออกแม่เป็นคัท
โอ้ โอเคโอเคเขางานคัด
เนี่ย นี่อันนี้ก็นิ่มอันนี้จะเป็นผ้านิ่มๆเลยค่ะ feel นี้ feel นี้ไหนยายบีดูอีกสิ
นี่ตัวนี้ก็จะเป็นทรงนี้อุ้ยผ้าลายเก๋อยู่นะ
โทนเข้มโทนเข้ม เป็นไง
ผ้าเนื้อดีอยู่
ผ้ามันเป็นแบบเบาๆ
แล้วก็บอกว่าเกรดที่เราซื้อแพงนะคะเพื่อเราจะได้งานที่ดีนะคะไม่ใช่งาน
ใช่มันเป็นงานแบบเนี้ยดูดิ แบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยอันนี้จะเป็นผ้านิ่มๆใส่นะคะชิวๆสบายๆมีป้ายเรียบร้อยเหมือนกันนะคะคุณลูกค้านี่เลยค่ะ
เฮ้ยนี่เสื้อคลุมมีเสื้อคลุมด้วย USA เลยทุกคน
ถือว่ากระสอบนี้ผ่านเนาะ
ผ่าน
ผ่านไหม
เดี๋ยวไปเจอความสวยความปังในไลฟ์สดนะจ๊ะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กดติดตามรีบกดเลยเพราะแต่ละตัวเราจะให้ราคา
โอเค
ไม่บอกไปเจอกันในไลฟ์จ้า
ตอนนี้เราอยู่ช่องแม่บี
ช่องอะไรดินี่ช่องอะไรวะ
เอ็นจอยช็อป
เราอยู่ช่องแม่บีเอ็นจอยช็อปนะคะคุณลูกค้า
แล้วก็ตอนนี้ขอฝากช่อง
ฝากช่องเนสกาแฟจ้า
ฝากช่องค่ะ
เนสกาแฟประตูน้ำ
ฝากช่องนะคะคุณลูกค้า เนสกาแฟต้อง
ลูกค้าต้องใส่คำว่าประตูน้ำ
ประตู
ใส่
ด้วย
น้ำด้วยเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะ
ประตูน้ำด้วยนะ
search ไม่เจออันนี้ที่บอกได้เพราะว่า
มันจะเจอเนสกาแฟที่เป็นเนสกาแฟค่ะ
พี่บีลองมาแล้วค่ะ
จะเจอนักร้อง
มันจะเจอนัก
ใช่
ใช่จะเจอนัก
ร้อง
จะเจอ
ร้อง
ไม่ก็เนสกาแฟที่เป็นทีนวันอะเนสกาแฟ
นักร้อง
ใช่
อ๋อทีเอ็นวัน
ทีนวันอะ
คือทำมาแล้วค่ะ
ใช่เป็นกาแฟทีนวัน
นะคะ search มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่เจอปัวไหม
แม่นี่ปัว อันนี้ปัวมันเป็น 3D เห็นปะ
เอ้ยปัวมาก เป็นผ้าเนื้อ 3D นี่
เนี่ย
ถ้างานไทยไม่ค่อยมีหรอกพวกนี้
งานไทยไม่มีค่ะอัน
ไม่มี
ไม่มีหรอก
นี้บอกเลยว่าไม่ใช่งานไทยนะคะงาน made in ทั้งนั้นเลยนะคะคุณ
เม็ดอินทั้งนั้น
ปิดช่องปิดคลิปบ๊าย
ลูกค้า
ปิดแล้วปิดแล้วทุก
ค่
บาย
คน
ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะพี่บีกลับขอบคุณนะคะที่นะคะติดตามกันอันนี้วันนี้มาเพื่อจะมาทำคลิปนะคะ
เปิดช่องใหม่
แล้วก็เปิดช่องใหม่นะคะฝากส่งต่อเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะกับเน็ตอาจจะเห็นพี่บีไปผุบๆโผล่อยู่ในช่องนั้นบ้างในช่วงที่คนนี้เขาหนีเที่ยวนะคะก็จะไปเจอคนนี้ไปแทนงานกันในบางช่วงบางขณะนะคะไม่ต้องตกใจค่ะ
อุ้ย สวยมาก สวยมาก
อุ๊ยอะไร อ่ะสวยมากอ่ะโอเค
สวยมาก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนไปก่อนค่ะคุณลูกค้าบ๊ายบายนะคะสำหรับช่องแม่บี Enjoy Shop นะคะคุณลูกค้าอย่าลืมกด
บ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ปิด สักที
Subscribe กดติดตามให้กำลังใจ
ดูคนนั้นมอง
ด้วยกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
นี่มาดูนี่ มาดูนี่
น้ำมันไหลแล้ว บอกลูกค้าสนใจอะไรนะน้ำมันใส่ขวดไปให้ลูกค้าไหม
อ่ะไปเก็บเลยจ้ะ น้ำมันพาย
น้ำมันพาย
มีเสน่ห์เลย
เอาไปหนูฝากจบช่องของหนูไป
ไป
จบแล้วจ้าจบตั้งนานแล้วจ้านั้นน่ะ
ตั้งนานแล้ว
ฉันจบตั้งนานแล้วจ้า
เชิญเลยครับ ตอนนี้เอาของขึ้นนะครับลูกค้า แล้วเรากลับไปเจอกันในไลฟ์สดต้องเอากลับไปคัดแยกก่อนทำความสะอาด ไปแล้วไปแล้วของจะถึงรังสิตแล้ว